พี่น้องครับการดำเนินชีวิตในความเชื่อของคริสเตียนนั้น มันมีอุปสรรคขัดขวางมันมีสิ่งต่างๆนะครับที่จะพยายามนั้นขัดขวางและก็ฉุดรั้งท่านไม่ให้ท่านเลยครับใช้ความเชื่อของท่านในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าท่านแคร์นะครับท่านจะอยู่เหมือนเดิม เอเมน จงแสวงหาพระเจ้า ผมไม่ได้บอกว่าท่านไม่ให้เกียรติคนอื่น แน่นอนครับมันจะมีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ท่านท้อแท้ในการใช้ความเชื่อ ใช่ไหม เวลาเราไปทำภารกิจข้างนอกมันก็มีปัญหาเยอะนะครับไม่ใช่มีนะปัญหาเยอะไปหมดนะครับแต่ละที่แต่ละทางมีเรากำลังทำคริสตจักรชนรุ่นใหม่เด็กก็มีปัญหาเยอะไม่ง่ายแต่อะไรครับเราจะไม่ให้อุปสรรคนั้นหยุดยั้ง การใช้ความเชื่อของเรากับพระเจ้าเอเมน ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดที่จะหยุดเรานะครับเราต้องอะไรแสวงหาพระเจ้าร้องเรียกพระเยซูคริสต์ยิ่งมีปัญหาต้องร้องเรียกพระเยซูคริสต์ดังขึ้นเต็มคาราเบลเลยนะครับโอเค เอเมน วันนี้มีหลายมีปัญหาเยอะนะครับเข้าใจไหมครับ แม้ว่าเราไปเนี่ยเราก็รู้โอ้ ที่เขาสอยดาวก็มีอุปสรรคปัญหาแต่ละที่ไม่เหมือนกันที่แก่งหางแมวก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราอะไรครับรู้ว่ามีปัญหาเราจะไม่ถอยเราจะสู้เราต้องทำอะไรร้องเรียกพระเจ้าดังขึ้นกว่าเดิมเอเมนอธิษฐานดังขึ้นใช้ความเชื่อจนเลยครับทะลุทะลวงออกไปเอเมน ถ้าพี่น้องไม่ผ่านปัญหานะครับชีวิตท่านจะอยู่ที่เดิม พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าผู้ทรงพิชิต เข้าใจไหมครับพระองค์พิชิตแม้แต่ความตายนะครับก็ยังพ่ายแพ้ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดในโลกนี้ที่พระเยซูคริสต์นั้นจะชนะหรือผ่านไปไม่ได้ ดังนั้นเมื่อท่านเจอปัญหาสิ่งใดในการใช้ความเชื่อของพระเจ้าอย่าหยุดนะครับเอเมนไหมครับจงร้องเรียกหาพระเจ้าต่อไปเดินต่อไป และท่านก็จะเห็นพระพรยิ่งใหญ่นะครับที่ซ่อนอยู่ หลังปัญหานั่นแหละ พระพรใหญ่ๆสิ่งดีๆนะครับมันจะอยู่หลังปัญหาของท่าน ถ้าท่านผ่านอุปสรรคปัญหาท่านจะพบสิ่งเหล่านั้น